สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะไปที่ PG นะคะ แต่ว่าขอเป็นเกมที่เข้ามาใหม่เปิดตัวแรงๆกันอีกสักหนึ่งเกมนะคะ ก็คือเกม Monkey King นะ เป็นรูปเหมือนแบบไซอิ๋วอะ เป็นรูปไซอิ๋วนะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะเรามาด้วยทุน300 บาทนะคะเดี๋ยวขอดูก่อนว่า มันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะ ไปดูรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ table นะไปที่โต๊ะนะคะ ตอนนี้นะคะ มีกระบอง มี scatter ให้นะคะ แล้วก็มีไวน์มีกระบอง รู้สึกว่าน่าจะเป็นรางวัลพิเศษ มีรูปร่างมีหมาด้วย มีรูปน้ำเต้า มีรูปสัญลักษณ์ มีรูปดอกบัวนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นรายจ่ายต่างๆของมันนะคะ5ตัว80 บาทนะคะลดหลั่นกันลงมานะว่า แต่ละรูปเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะคะอ่ะนี่เลย นี่คือน่าจะเป็นรางวัลพิเศษไอ้กระบองตรงเนี้ยกระบองของไซอิ๋วนะคะ ใช่แหละเป็นรางวัลพิเศษแล้วก็มีรายจ่ายลงมานะเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีอะไรเพิ่มอีกบ้าง scatter 3ตัวนะคะจะได้8รอบ free spin ง่ายๆเลย เล่นไม่ยาก มีทั้งหมดนะคะ โอ้โห มีเป็นพันลายอ่ะ มีเป็นหมื่นลายนะที่จะโดนนะ คือมีโอกาสเยอะมากถ้ามีลายแตกแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยอ่ะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่ม bet ละ4 บาทไปจัดไปเลยค่ะ กด auto ไปเลยนะคะ ง่ายๆนะ10 รอบ มาแล้วค่ะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เหมือนกระบองของไซอิ๋วเนี่ย มันถ้ามันตกตรงไหนแล้วคือแบบว่า มันจะเป็นรางวัลพิเศษอะคือมันจะเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะเรียง มันจะทำให้แถวแถวนั้นอุ้ยดอกนี้สวยอุ้ยดอก โอ้โห ลูกท้อดอกอะไรวะ สวยสวยสวย มันจะทำให้เราได้รางวัลเพิ่มนะคะ โอ้โห บอกแล้ว PG มาจริง PG ต้องมาต้องเข้าแล้วนะ โอ้โห อุ้ย อุ้ยงดงาม scatter 3ตัวได้8รอบ free spin สวยสวยจัดไป มันดูกันเลย โอ้โห นี่คือ PG นะคะ อย่างที่บอกนะคะ PG เนี่ยถ้ามันมาเกมใหม่ๆนี่เข้าง่ายมาก ต้องลองแล้วล่ะ ใครไม่ลองนี่ถือว่าพลาด เอา มาดูกัน อุ้ยได้วายมาด้วยไอ้คูณ2มานะคะ เอา คูณ3โอ้โหสวยงาม big win มาแล้วนะคะ เราเข้า big win แล้วเนี่ยมังกรเป็น big win นะ อ่ะ เอาสิ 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 ไปต่อ ไปต่อ122 บาท big win มายังไม่หมดนะคะเหลืออีก4 รอบ เหลืออีก4 รอบ free spin นะทุกคน โอ้โห มาดูกันนะ วันนี้นะคะ เราจะใช้300 บาทเนี่ย ดูที่ว่า คือเราจะได้สูงสุดเท่าไหร่ โอ้โห อ้าว เหลืออีกหนึ่งรอบนะคะคูณ5มาอุ้ยคูณ5ดอกนี้สวย scatter เพิ่มมาอีก ได้อีกไหมอีกไหม แม่ โอ้ไม่ธรรมดา ยังเหลืออีก3รอบ free spin นะคะ นี่ได้มา500กว่าบาทแล้วนะคะของ PG นะโอ้โหเอ้ามาอีกมาอีก เฮ้ยไอกระบองเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าพอกระบองมันตกลงมาแล้วนะคะเราจะได้ คือมันจะเรียงแถวให้ใหม่อ่ะแล้วก็จะได้รางวัลเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะเดี๋ยวขอกดเพิ่ม bet นิดนึง8 บาทจัดไปค่ะนี่ขอ auto นะคะจัด auto ไปเลยนะคะ ไปเลย เพื่อนๆทุกคนนะคะถ้าใครเข้ามาดูตรงนี้แล้วนะอยากจะเล่นเกมทำรายได้เกมสร้างกำไรให้กับตัวเองแบบนี้นะคะก็จะมีลิงก์ทางเข้าให้ด้านล่างนะคะกดเข้ามาดูกันก่อนบอกได้คำเดียวว่าเกม PG เนี่ยระดับโลกเลยนะ ระดับทั่วโลกเข้าเล่นกันนะคะโอ้เริ่มมาแล้วโอ้โหสวยงาม พวกน้ำเต้าพวกเลขสิบพวกตัวอักษรทุกอย่างเนี่ยมันจะมีค่าของมันอยู่ในรายละเอียด โอ้โหดอกนี้สวย โอ้ยเรียงตัวหนังสือสวยมากเอา scatter มา ไปค่ะขอเพิ่มไปเรื่อยๆนิดนึงนะคะ เป็น bet ละ12 บาทจัดไปอีก10รอบมาดูกัน มาดูกันมาดูกัน นี่เลยนะคะเล่นกันง่ายๆ PG คือสุดแล้วล่ะอะไร PG ตอนนี้นะคะมีเกมมาเข้าใหม่เนี่ยอยู่ที่ 4-5 เกมถ้าจำไม่ผิดโอ้ยดอกนี้สวย คาถาใหม่แล้วกระบองนี่คือมันน่าจะเป็นรางวัลพิเศษโอ้โหวายมาสวยกระบองเป็นรางวัลพิเศษนะคะก็ถ้ากระบองตกตรงไหนอ่ะตรงนั้นก็จะมีรางวัลแน่นอน เหมือนเป็นตัวเชื่อมอีกตัวหนึ่ง อ่ะไปต่อไปต่อ ไปต่อค่ะเรื่อยๆเลยนะคะ scatter มาจัดมาสวย PG นี่เล่นไม่ยากนะคะ เล่นง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็มีรายละเอียดบอกโอ้โห scatter อันนี้เราไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะนี่ bet ละ20แล้วนะคะขอ auto ไป10รอบจ้า มาดูกันนะคะว่าเรามีทุนมา300เนี่ย เราจะได้กำไรเท่าไหร่หรือว่า <laughs> มันโอ้ย อุ้ย ยังขอเหอะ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  scatter scatter โอ้โหโคตรเสียดายอะ กระบองแหมโอ้โหกระบองเป็นตัวเปลี่ยนรางวัล กระบองลงมาหลายๆหลายๆรอบนี่คือก็ได้เงินเยอะนะ โอ้โห อุ้ยโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยสวยเลยโหนี่แนะนำเลยนะคะว่าเป็นเกมใหม่นะคะเซาหลินไม่ใช่เซาหลินนะคะเกม Monkey King นะคะราชาแห่งลิงนั่นเอง ที่นี่เลยนะจ๊ะราชาแห่งลิงนะคะโอ้โหแน่นอนมาก ลด bet ไปนิดนึงนะคะไปต่อกันนะคะ10 ล้อฟรี scatter มาแหม่ดอกเมื่อกี้นะเสียดาย scatter มาก มาดูกันต่อเรื่อยๆนะโอ้โหมาแล้วค่ะ หยุดหยุด scatter หยุดหยุดขอเหอะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไม่ได้นะ โอ้โหวายเชื่อมมา อุ้ยวายมาอีกแล้วจ้าอ่ะมา ตกกันนี้ไม่มีประโยชน์นะคะมาต้องมาพร้อมกัน3ตัวนะ ต้องมาพร้อมกัน3ตัวนะขอบอกนะ มา อ้าว1 2เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหหมดรอบพอดีอ่ะกดเองแม่ง หมดรอบพอดีค้างเลยค้างตึงในขนาดนั้นนี่กดเองแล้วนะคะวายมาค่ะ โอ้ยจริงๆ อุ้ย ดูรอบนี้ดู โอ้โห โอ้โหแน่นอนจริงๆนะคะอ่ะ ยังไม่เข้านะคะแต่เกือบเข้านะคะใครที่มีฝีมือหรือว่าใครที่อยากจะลอง PG เกมใหม่ๆเกมที่ เขาเรียกว่ามีตัวช่วยเยอะๆเนี่ยก็จะมีลิงก์ด้านล่างให้นะคะลองกดเข้ามานะคะ ถ้าเล่นที่ไหนแล้วมันยังไม่ได้หรือว่ายังไม่เข้านะคะก็ลองเข้ามาเล่นที่นี่ดูนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความดวงของมันเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยกด Subscribe กดติดตามนะคะอยากเล่นเกม PG อยากเล่นเกมค่ายดังๆเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ